เดินหรือวิ่งแบบไหนจะ burn ไขมันมากกว่ากัน ถ้าตาม common sense ของเราแล้วเนี่ยนะฮะ การวิ่งเนี่ยมันใช้พลังงานมากกว่า มันก็น่าจะ burn มากกว่า แต่ก็มีคนบอกว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่เป็นความเข้มข้นต่ำ ร่างกายมันใช้ไขมันได้ดีกว่านะ ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ ร่างกายของเราครับใช้พลังงานหลักๆ มาจากทั้ง 3 ส่วนครับ คือคาร์โบไฮเดรตไขมันแล้วก็โปรตีน ซึ่งร่างกายจะสะสมไขมันไว้ในเซลล์ไขมัน ซึ่งเราจะเรียกว่า adipocyte และร่างกายสะสมคาร์โบไฮเดรตไว้ในที่กล้ามเนื้อแล้วก็ตับเรียกว่าไกลโคเจนนะครับ ส่วนโปรตีนเนี่ยร่างกายก็อยู่ในรูปของกล้ามเนื้อ ซึ่งร่างกายจะสลายโปรตีนมาใช้เป็นพลังงานเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมาก ยกเว้นนะครับ คุณไม่เล่น weight training เป็นระยะเวลานาน อาจจะ 2 อาทิตย์ขึ้นไป ร่างกายมองว่าไม่มีความจำเป็น มันก็สลายกล้ามเนื้อออกมา ถ้าเกิดคุณต้องการ lean สุดๆนะครับเปอร์เซ็นต์ไขมันคุณเหลือน้อยแล้วคุณบีบให้ร่างกายต้องสลายโปรตีนออกมานะครับ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ร่างกายก็จะสลายโปรตีนในกล้ามเนื้อออกมาใช้เป็นพลังงาน แล้วคุณก็มีโอกาสกล้ามเนื้อหาย เวลาคุณ lean สุดๆ จนเปอร์เซ็นต์ไขมันเริ่มเหลือน้อยแล้ว สมมติคุณผู้ชายอาจจะเหลือสัก 10%เนี่ยเขาจึงแนะนำว่าควรกระจายโปรตีนหลาย ๆ มื้อ เพื่อกระตุ้นการสังเคราะห์โปรตีนนะครับหลาย ๆ ครั้งใน 1 วันเพื่อป้องกันกล้ามเนื้อหาย แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มการทานโปรตีนมากกว่าปกติเล็กน้อย สรุปคือจริง ๆ แล้วเนี่ยร่างกายใช้โปรตีนได้ยากมากครับ ยกเว้นคุณ lean สุดจริง ๆ ร่างกายใช้แหล่งพลังงานหลักๆเนี่ยมาจากคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ไขมัน ซึ่งมันใช้ทั้ง 2 แหล่งนะครับตลอดเวลานะครับตลอดเวลาบางคนบอกว่าต้องเดิน 30 นาทีร่างกายถึงจะเริ่มใช้ไขมัน อันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ ร่างกายใช้ทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ใช้ทั้งไขมันเนี่ยตลอดนะครับตลอด โดยกิจกรรมที่ความเข้มข้นต่ำร่างกายจะใช้ไขมันในสัดส่วนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ในสัดส่วน ไม่ใช่บอกว่าใช้ไขมันในพลังงานปริมาณเยอะนะ ในสัดส่วนที่สูง แต่ในขณะที่กิจกรรมที่เราต้องมีการเคลื่อนไหวฉับเร็ว weight training ออกแรงหนักๆ ใช้แรงเยอะๆ ในระยะเวลาสั้นๆ ร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตในสัดส่วนที่สูงขึ้นครับ ผมยกตัวอย่างว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายมันก็ burn ไขมันครับ แต่พลังงานที่ burn เนี่ยมันน้อยมาก เวลาเรานอนหลับมันก็ burn ครับ แต่เวลาเราเดินนะครับ เราเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับ 30 นาทีนะครับ อันนี้คือข้อมูลโดยเฉลี่ยนะครับในคนที่หนักประมาณ 60-70 กิโลกรัมเนี่ยเดิน 30 นาทีนะครับจะตกประมาณ 100 แคลบวกลบ และร่างกายใช้ไขมัน 80% นะครับจากพลังงานทั้งหมดที่เหลือ 20% ร่างกายจะใช้คาร์โบไฮเดรตนั่นหมายความว่าร่างกาย burn พลังงานจากไขมันได้ประมาณ 80 แคลครับ ในขณะที่คนที่เขาวิ่งนะครับ อันนี้ผมรวบรวม list มาเลยนะ อันนี้ไม่ได้รวมกับการวิ่งอย่างเดียวนะ คุณจะเดินชันมากๆนะครับ ให้หัวใจเต้นโซน 2 โซน 3 ขึ้นไปเนี่ย หรือคุณจะว่ายน้ำคุณจะปั่นจักรยานให้หัวใจมันอยู่แถวๆโซน 2 โซน 3 เนี่ย 30 นาทีนะครับ จะ burn อยู่ที่ 250 ถึง 300 แคลบวกลบขึ้นกับขนาดตัวคนนั้นด้วยนะ แต่ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอาจจะอยู่แถวๆนี้นะครับ และร่างกายใช้ไขมันอยู่ที่ประมาณ 50 ถึง 60% ครับ นั่นหมายความว่าร่างกายใช้ไขมันโดยประมาณเนี่ย 125 ถึง 150 แคล เราลองเปรียบเทียบกันดีครับ ใน 30 นาทีถ้าเกิดคุณเดินมันใช้ 80 แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งหรือคุณเดินชัน หรือคุณว่ายน้ำคุณปั่นจักรยาน ร่างกายใช้ไขมันเนี่ย100 กว่าแคลนะครับ มันต่างกันประมาณ 50 ใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าความต่างมันจะเริ่มมากขึ้นมากขึ้น เวลาในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ได้ cardio กันแค่ 30 นาทีนะครับ เราอยาก lean เนี่ยเรา cardio กันเป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ย150 นาทีขึ้นไป 200 นาทีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเห็นชัดเลยครับ คนที่เดินอย่างเดียวกับคนที่มีการ cardio ด้วยการวิ่งโดยการปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะ burn ไขมันได้ดีกว่า แล้วไขมันลงดีกว่ามาก นั่นก็คงจะตอบข้อข้องใจหลาย ๆ คนได้แล้วนะครับว่า ร่างกายใช้ไขมันในสัดส่วนที่สูงสำหรับกิจกรรมความเข้มข้นต่ำเนี่ยคือเรื่องจริง แต่พลังงานที่ใช้ครับพลังงานมันน้อยไงสัดส่วนเยอะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นสู้คุณไป ออกกำลังแบบ cardio ให้อัตราการเต้นหัวใจเนี่ยมันอยู่แถวโซน2นะครับโซน2โซน3เนี่ยแบบนั้นเนี่ยจะ work แล้วก็ให้ผลดีมากกว่า ซึ่งถ้าเกิดคุณต้องการ cardio นะครับให้ lean สุดๆนะครับคุณจะต้อง cardio ให้เยอะกว่าปกติมากๆ เพื่อต่อสู้กับร่างกายที่มันพยายามลดการเผาผลาญของตัวเองลงนะครับเพราะว่าเวลาเราต้องการ lean สุดร่างกายจะยิ่งหวงไขมันมากขึ้น ผมแนะนำนะครับ cardio เนี่ย 400 นาทีต่อสัปดาห์ขึ้นไป ถ้าเกิดคุณต้องการ lean ให้มันชัดมากๆ อย่างผู้ชายถ้าเกิดต้องการแบบ 10% body fat ผู้หญิงต้องการ 15% 17% เนี่ย คุณจะต้อง cardio เยอะมากๆ แต่คนทั่วไปครับ cardio เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 150 ถึง 200 นาทีต่อสัปดาห์ อันนั้นเพียงพอแล้วในการที่คุณจะ lean มาเฮ้ย 15% body fat สำหรับผู้ชาย 20% บวกลบสำหรับคุณผู้หญิงคุณก็หล่อสวยเท่แล้วนะครับ แต่สังเกตไหมยิ่งเวลา cardio เยอะเนี่ยนะครับ แล้วยิ่งคุณวิ่งกับคุณเดินเนี่ยความต่างมันเยอะเลย ความต่างมันจะเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงวิ่งเนี่ยมันก็ burn กว่าหรือเดินชันได้เหมือนกันนะครับ หลายคนอาจจะถามผมอีกอ้าวแล้ววิ่งกับเดินชันทำอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมต้องเลือก อันนี้ก็เป็นคำถามจากทางบ้าน ผมเลือกเดินชันครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการมีแรงกระแทกที่ข้อต่อ และผมถือว่าความหนักของผมเนี่ย ผมมองว่าการวิ่งมันค่อนข้างที่จะหนักกว่าการเดินชันนิดๆแล้วผมเนี่ยนะฮะ weight training หนักมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยเอาความหนักเนี่ยไปลงกับการ cardio อีกผมจะเน้น cardio แบบเรื่อยๆอาจจะมีทำ circuit training บ้างนานๆทีเวลาไปต่างสถานที่นะครับการเดินนะครับฟังมาแบบนี้เฮ้ยไม่เดินเลยผมจะบอกว่ามันก็ยังมีประโยชน์อยู่เพราะว่าการเดินเนี่ยมันเป็นความเข้มข้นต่ำและมันไม่ก่อให้เกิดความล้ากับร่างกายมากนะครับผมเคยสอนว่าคุณควรจะเช็คก้าวเดินต่อวันให้มันอยู่ที่ 19,000 ขึ้นไปถูกไหมครับแต่ถ้าเราต้องการลดพุงลีนให้สุด 10,000 ไม่พอครับต้อง 15,900 บางครั้งเรา cardio วันหนึ่งชั่วโมงนึงแล้วเนี่ยแต่ก้าวมันยังไม่ครบนะครับผมก็จะไปเดินชิวๆนะเดินชิวๆเพื่อเก็บก้าวให้มันครบเพื่อให้การใช้พลังงานของวันเนี่ยการันตีว่าถึงจุดที่เราต้องการให้มันใช้ให้มัน burn ออกไปบางทีเราพยายามไป cardio ให้มันครบเข้าไปอีก มันยิ่งก่อความล้าให้กับร่างกายนะครับการเดินเนี่ยเป็นการเขาเรียกว่าภาษาเขาเรียกว่าเป็น passive recovery เลยนะครับคือเดินเพื่อให้ร่างกายมันกึ่งๆได้พักระบบเลือดหมุนเวียนเอาสารอาหารเนี่ยไปที่กล้ามเนื้อได้ดีโดยไม่ก่อความล้ากับร่างกายมากเกินไปการเดินก็ยังมีประโยชน์อยู่ในการเติมเต็มก้าวต่อวันของคุณเนี่ยให้มันครบนะครับคือทำ cardio ให้ครบก่อนแล้วถ้ามันยังขาดเหลืออะไรคุณไปเดินชิวๆเพื่อให้ก้าวต่อวันเนี่ยครบแล้วคุณจะถึงเป้าหมายหุ่นที่คุณต้องการครับ สำหรับเทคนิคในการเปลี่ยนหุ่นนะครับลดไขมันพร้อมสร้างกล้ามเนื้อถ้าอยากดีไซน์โปรแกรมด้วยตัวเองผมแนะนำไปอ่านคัมภีร์แปลงร่างเล่มที่1ของผมได้นะครับผมจะเขียนรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมดนะครับว่าคุณควรทำแบบไหนกระจายมื้ออาหารยังไงนะครับความรู้ประสบการณ์เนี่ยจากการ train ตัวเองกว่า 11 ปีไม่ได้ใช้ยาและฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นจนมีหุ่นเหมือนปัจจุบันโค้ชนักเรียนมามากกว่า 1,500 ท่านนะครับในคัมภีร์ Ebook ตรงนี้ ถ้าสนใจเนี่ยก็ไปตามกันได้มีคำถามตรงไหนนะครับจากทางบ้านเนี่ยคุณคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับถ้าเป็นคำถามที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาทำคลิปให้แบบนี้ฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ gundam ครับ